ก็ปรับการโปรดใหม่เป็นเนื้อหาไปเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ล้างไปเลยล้างไปเลย ตัวปรารถนาตัวมุ่งหวังตั้งเอาตัวปรารถนาตัวจิตอธิษฐานกำกับนี่นั่นนู่นอะไรต่างๆของสังสารวัฏเนี่ยล้างไปด้วยกันเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย ดำริล้าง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 มหาดำริมันเป็นมหากรุณาดำริ ฉะนั้นแหละมันก็ตามนั้นเองดำริอย่างไรมันก็ตามนั้นอยู่แล้ว
你祈愿什么就会照
ถ้าดำริแบบล้างดำริมันก็ล้างตามนั้นเหมือนกัน
清洗
เพราะปกติดำริอย่างไรมันก็ตามนั้นอยู่แล้ว
的话就是你想
มันนำร่องอยู่แล้ว
作为一个就是引导
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง
我要和不要就互为
มหาดำริ
大悲的祈愿
ล้างไปเลย
การช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรก็ตามไม่จำเป็น ไม่ใช่เนื้อหา
ไม่ใช่เนื้อหา
都不是实相
แล้วก็สรุปจบช่วยกันไปเลย
然后就
ล้างระบบวิถีล้างระบบความปรารถนาล้างไอ้ระบบของปฐมทั้งหมดอ่ะปฐมเหตุ
因吧，
อะไรต่างๆทั้งหมดตัวค่อยเริ่มตัวริเริ่มทุกอย่างล้างให้หมด
开始就清洗这些
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง
所有是一样的。
ล้างตัวเจตนาล้างตัวดำริทั้งดีทั้งไม่ดีก็ล้างไปทั้งหมดไปด้วยกัน
แล้วความสงสารความเห็นใจเนี่ยมันเริ่มเกิดจากอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นจากการช่วยกันมาช่วยกันไปดี เกื้อกูลกันมาเกื้อกูลกันไป พ่วงพันกันมาบันดาลอารมณ์ให้เกิดบันดาลความรู้สึกให้เกิด
触发了这种
มันพ่วงพันมากับองค์มหาบารมีทั้งหมด เคยมีอารมณ์อะไรกับองค์มหาบารมี ถึงเวลาก็มีอารมณ์นั้นกับสังสารวัฏ
一定的时间就有这样的缘分，
ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดลักษณะหนึ่งลักษณะใด สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดขึ้นจากการ ที่เราอุปโลกมันขึ้นมาเอง
是我们
แต่ถ้ามันสืบเนื่องจากองค์คุณทั้งหลายมันก็กลายเป็นวิบากที่มันกว้างขวางหน่อย
เพราะบางทีมันก็เหมือนทั้งที่รู้อยู่ว่ามันไม่สามารถช่วยเขาพ้นทุกข์ได้แต่มันมีแต่ความเห็นใจแล้วความสงสารมันก็เลยนำพาให้ตนเองยังวกวนอยู่กับสิ่งเหล่านี้
มันเป็นสิ่งที่เราเคยเกิดองค์คุณมาองค์มหาบารมีมา ไม่ก็องค์ไหนก็ตามที มันเคยเกิดอารมณ์แบบนี้ก็องค์มหาบารมี มันก็มาเรื่อยๆ
ไม่ต้องไปคอยห้ามหรือไม่ต้องไปคอยถามมันมีความรู้สึกเหล่านี้
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละดำริล้างไปเรื่อยๆดำริล้างดำริดำริล้างดำริไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย เดี๋ยวมันก็ล้างไปเองทั้งหมด ไปด้วยกัน
就重复，
มันไม่ใช่แค่ของเรา มันจะของสังสารวัฏไปด้วย มันจะพร้อมกันไปเอง
会
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย
不要和不要就互为一样，
มันจะพร้อมกันไปเองทั้งสังสารวัฏ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยอย่างเดียว
就
นะ
动除知的这个种
อย่างอื่นไม่ต้องไป
Gắng khác
ส่งเสริมแต่ ก็ไม่ได้ห้ามเพราะบางที
để quan tâm và khích lệ nhưng cũng không cấm.
มันเป็นวิบากมันก็เกิด
知，
Những cái gì mà
但是
ตามวิบาก
nó đã là nghiệp chướng thì nó sẽ tự sinh.
禁 止 那 些都 是业，那你不要去
สงสารกันมาสงสาร
加剧，
Đã từng thương xót nhau
กันไป เห็นใจกันมาเห็นใจ
慈悲来慈悲
qua, thương xót nhau lại,
กันไปมันเป็น อารมณ์วิบาก
đã từng thương nhau qua, thương nhau lại, nó là nghiệp chướng.
慈悲 来 慈悲慈悲，这种都是
เราก็สรุปเนื้อหา
业障。
Chúng ta hãy kết luận cốt tủy giác ngộ,
ตรัสรู้ให้ อย่างเดียวนะเวลานี้
现 在 的
kết luận thôi.
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
话就是让
เหนื่อย
Bây giờ không cần lãng phí thời gian, mất thời gian.
内 容 给下
กี่อารมณ์สงสารมันก็เหนื่อยเหนื่อยทั้งอ่ะ
流浪费，
Kể cả là có cái cảm
你有 没有
เหนื่อย
giác của sự
感觉到痛
เมื่อยเหน็ดเหนื่อยไม่
lòng xót của sự thương xót thì nó cũng mệt mỏi.
ล้าเป็นอารมณ์ทุกข์ทั้งนั้น
这都是痛 苦 的 那种
Nó là cái cảm xúc khổ.
受
ปล่อยกันแบบจบๆไป เลย
Hãy đổ theo cách mà chấm dứt.
做 的 一种就结束了吧，
มันจะได้ไม่ยืด เยื้อไม่เยินเยอะ
Như thế thì không dài dòng, không kéo dài.
拖延，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng với nhau.
กันนั่นแหละ ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วย
Không dính cả
กันนั่นแหละ
不的执 和 不执都不执，
dính cả không dính đi cùng với nhau.
มันจะรวมหมดเอง
Nó sẽ tự bao gồm hết.
将 它自发的
มันจะรวมทั้งหมดของ เนื้อหาตรัสรู้
Nó sẽ tự bao
ให้เอง
它会自发的
gồm cốt tủy của sự giác ngộ.
不断的去解它的内容，
ไอ้ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกัน
Không lấy cả lấy cả không lấy đi
เนี่ยมันก็รวมหมดแล้ว
不一样的
cùng nhau.
มันก็รวมถึงมันไม่ยึดทั้งยึด
Nó bao gồm
ไม่ยึดไปด้วย
không dính cả dính cả không dính đi cùng
เอง
说不执着都不执着，
nhau.
ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปเองไม่ เกี่ยวกับละ
Nó sẽ tự không liên quan với
ไม่ละไปเองไม่
跟放不 放无关，
dính hay không dính, nó
เกี่ยว กับ
跟 执不 执 无关，
sẽ tự không liên quan với từ bỏ hay không.
เลิกหรือไม่เลิกไป เองไม่เกี่ยว
Nó sẽ tự không liên quan với
กับหลงไม่หลงไปเองไม่เกี่ยว
无关，跟
mất hay là không mất.
กับหมดหรือไม่หมดไปเองไม่มัน
不无关，
Nó sẽ tự không liên
รวมหมดเลย
无关，都 含掉了。
quan, nó sẽ bao gồm hết.
มันจะสรุปเนื้อหา ตรัสรู้ให้ทั้งหมด
Kết luận cốt tủy giác ngộ ra hết.
这是 总结了全部的
ทุกอย่างก็จากไม่ เอามันทั้งเอา
Mọi thứ
所 有
ทั้งไม่เอาไปด้วย
từ không lấy cả lấy cả không
กันนี่แหละ
是 痛 苦的要和不要都不一样。
lấy đi cùng với nhau.
ไปเลย สภาวะไม่ใช่การเอาสภาวะลักษณะ
Trạng thái không phải là tự lấy trong trạng thái, đặc tính không phải là tự lấy trong đặc tính, tâm không phải là tự
ไม่ใช่การเอาลักษณะจิตไม่ใช่ การเอาในจิต ไปเอง
意 识
lấy trong tâm.
รูปธรรมไม่ใช่การเอาในรูป
自发的不要
ธรรมไปเอง
Pháp không phải là tự lấy
意 象
นามธรรมก็ไม่ใช่การเอากันในนามธรรมไปเอง
trong các pháp sẽ tự không phải là tự lấy trong các pháp, các pháp sẽ tự không phải là tự lấy trong mình.
สภาวะ จิตก็ไม่ใช่การเอากันในสภาวะจิตไป เอง
发的不要意识，
ทุกอย่างก็จาก ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่
Mọi thứ
เอาไปด้วยกันนี่
từ không lấy cả lấy cả không lấy cùng với nhau.
แหละแล้วมันจะสรุปทั้งหมดให้
不要
เองว่ามันไม่ใช่การเอา
Kết luận cho hết.
它自发的帮助解决
ทั้งรูปมาธรรมนามธรรมทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งเมตตา ไม่เมตตา
Tốt cả không tốt, cả lòng từ cả không lòng từ,
กรุณาไม่กรุณาไม่ใช่การเอา
cả từ bi cả không từ bi nó cũng không phải là tự lấy.
不 为要，
ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันก็จะไม่ใช่การ
Tất thảy
เอาซ้อนเข้าไป
nó sẽ tự không phải là tự lấy
ในธรรม
没 有这 个要掺杂到那个法
đi chồng vào trong pháp.
แล้วก็เนื้อหา
里面，
ตรัสรู้สรุป ล้างไปเลย
Cốt tủy giác ngộ kết luận rửa đi
就 得到 处置的解决的内容。
ทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ไปด้วยกันเลยรวมไป
Mọi thứ không lấy cả lấy cả không lấy
รวมทั้งหมดเลย
都
bao gồm
ทุกอย่าง
被清除在全部的所有，
เนี่ยมหากรุณาดำริล้างไป เรื่อยๆ
Đây đại từ bi
应 该的大悲的
kết luận rửa đi,
มันก็ตามนั้นไปเอง
那自发
rồi nó sẽ tự
ตามประวัติ
的会照着
ใครจะมากราบมาไหว้ มาร้องขอมันอะไร
ai mà đi đảnh
过来拜来求
ก็ตามทีมันก็ล้างไปเอง
nó sẽ tự rửa hết,
也是被清除掉了，
เบาบางเอง คลายเอง
自发
nó sẽ tự
ไม่มีผู้
的就
phai mờ.
เสนอไม่มีผู้สนอง
消散没有谁去动员，没有谁去
ไม่มีผู้เสนอไม่มีผู้ สนองก็เรียบร้อย
Nó đổ theo đường sẽ tự không có
เลย
相 互
มันก็
người đáp ứng, không có người
没有 相互
ล้างไปเอง
作用,
เรียบไร้กันไปเอง
nó sẽ tự
自发 的无，
nó sẽ tự nhiên vắng.
ถ้ากราบมันก็จะแล้วแล้วไปไหว้แล้วมันจะได้แล้วแล้วไปติดนิสัยขออย่างไรมันก็จะ
Rồi cái thói quen mà cầu xin
他 有 什么求 的
ซอฟไปเองเศร้าไปเอง
nó sẽ tự
那也 是 会
nó sẽ tự phai mờ.
เบาบางไปเอง
消散掉。
แต่ถ้าไปเสนอ มากๆมันก็ติด
Nếu mà đi đáp
动 员
นิสัยมัน
ứng nó nhiều thì nó sẽ dính cái thói quen đó.
越多 的话，他 们 就会
ไปสนองมากๆมันก็ ติดนิสัย
Nếu mà đi đáp ứng nó nhiều
มันจะขอไปเรื่อย
动他 们 就不断的去求，
thì nó cứ đi xin,
ๆขอไปเรื่อยๆมันก็ไม่ตรัสรู้
不断的
ทีมันก็
话
và rồi nó không giác ngộ,
เป็นตัวลำบากไป เรื่อยๆ
và nó cứ dính vào cái khó khăn.
那不 断 不断的 会受苦。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนไป
Không cả không cả không
เลยทุกอย่าง
不一样的，不 和不 不都不，
giống luôn mọi thứ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาเหมือนไปเลยทุกอย่าง
Không lấy cả không giống luôn mọi thứ.
都一样的，要不 不要都不为要，所有。
อย่างเงี้ย ทุกอย่าง
所有，
Mọi thứ.
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่างทุก
不是一样
อย่าง
Phải từng thứ từng một mọi thứ.
两 样，是 所有。
ไม่ใช่ทีละเรื่องสองเรื่อง ทุกเรื่องทุกอย่าง
Không phải là từng chuyện một là mọi thứ.
样是所有。
สังสารวัฏหรือไม่ใช่ สังสารวัฏรวมหมดทุกอย่าง
Luân hồi hay không phải là luân hồi bao gồm hết trong
还 是不为
ทั้งสังสารวัฏและไม่ใช่สังสารวัฏ
từ mọi thứ. Cả luân hồi và không phải là luân hồi,
ทั้งสรรพสัตว์และ ไม่ใช่สรรพสัตว์
cả chúng sinh hay không phải là chúng sinh,
ทุกอย่าง
mọi thứ.
ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ ยึดเหมือนกันไปเลย
Không vướng cả vướng cả không vướng
ทุกอย่าง
都一样的，执和 不执都
giống luôn mọi thứ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่
不执的，
Không lấy
เอาเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง
都一 样的，要和不 要都不 为要，
cả không lấy giống luôn mọi thứ.
อันนี้มันจบ
这样 的 话
Rồi nó
อันนี้สังสารวัฏมัน
就结束
luân hồi,
ยุติ
nó dừng,
มันไม่เป็นสังสารวัฏ ต่อ
nó không là luân hồi tiếp.
它 就 不会继续为轮回了。
และอนุภาพเมื่อดำริไปแบบนี้แล้วอนุภาพมันจะคลายช่วย
Khi mà ta
话这
ดุดช่วยไปเองว่างล้างช่วยไปเอง
话帮助你 说 帮助的
Nhờ tự động trống không đi
ไร้ร่องรอยล้างช่วยไปเอง ดำริไปเรื่อยมหาดำริมหา
xóa dấu vết
กุณาดำริ
Khi mà
大悲
đại từ bi
หมดภาระทั้งจิต
这样你的一 些 负担
hết gánh nặng tư tưởng,
ไม่ต้องแบกความรู้สึกไม่ต้องแบก อารมณ์ไม่ต้อง
cần phải mang vác cảm xúc, không cần phải mang vác
แบก เมตตาไม่ต้องแบกกรุณาไม่ต้องแบกความสงสารไม่ต้องแบกความเห็นใจ
mang vác mang không phải mang vác sự
ไม่ต้องแบก
你不 用背负，
không cần phải mang
อารมณ์
cảm xúc,
ไม่ต้องแบกความ รู้สึก
你不 用去背负
không cần phải mang vác cảm xúc,
หมดภาระ
感觉，就
hết gánh nặng,
ไปเลย
完结这些
hết gánh nặng
ทางความรู้สึกหมดภาระไปเลย
负担，完结那些 感情上的负担性的。
cảm tình.
พอมันไม่เอาแม้กระทั่งเอาไม่เอาเหมือนกันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันก็เรียบร้อยแล้วจิตไม่ใช่การเอาจิตไปเอง
Khi mà cái tự không phải là tự lấy tâm,
สภาวะไม่ใช่การเอา สภาวะไปเองไอ้ความรู้สึกมันก็ไม่ใช่การเอาในความรู้สึกไปเอง
cảm xúc không phải là tự lấy trong cảm
กรุณามันก็ไม่ใช่การเอาในกรุณาไปเองเมตตามันก็ไม่ใช่การเอาในเมตตาไปเอง
không phải là
ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันก็ไม่ใช่การเอาในธรรมทั้งหลายทั้งปวงไปเองไปเองเลย
抓取那个法的本
มันจะหมดภาระเลยในการแบกธรรมแบกจิตแบกอารมณ์แบกเมตตาแบกกรุณาแบกอุเบกขาแบกสมาธิแบกสติแบกตบะแบกฌานแบกญาณแบกปัญญาแบก
啊，智慧啊，
แบกแบกแบก
背负的那些
Mang vác
觉知啊、禅定啊，就背负、背负、背负、背负，
หมดภาระเลย
gánh nặng.
这些全部都会完结的，结束这些负担。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเรียบร้อยเลย
一样的要和不要的都不要。
ไม่ต้องแบกอะไรไม่ต้องเป็นภาระ
Không cần mang vác,
กับสภาวะ
không cần phải trở thành gánh nặng
จิตสภาวะอารมณ์
业识啊，就不会背那些
với tư tưởng.
ไม่ต้องเป็นภาระกับสภาวะธรรมชนิดไหนไม่ต้องเป็นภาระในการโปรดสัตว์
负担，不会对任何的那种度
Không là gánh nặng
มันคือว่างล้างล้วนๆเลย
化呀，那种负担，
มันคือดับ
chỉ là rửa tâm trí,
ล้างล้วนๆมันคือตรัส
它就是
mài rửa tâm
รู้ช่วย
纯粹的
trí chúng
ล้วนๆ
giác ngộ giúp
就念心，纯粹
โปรด สัตว์
thần trí
是帮 神
แบบไม่เป็นภาระ
tế độ chúng sinh theo cách
的这 种
โปรด
帮 助
không là gánh nặng.
สัตว์แบบจบช่วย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 ตัดช่วยตัดช่วย
度化众生没有负担，度化的那种帮助的情段，帮助的结束，帮助的断除，
ว่างล้างช่วยว่าง ล้างช่วยไร้
Sống không được, sống không được,
ร่องรอยล้างช่วย ไร้ร่องรอยล้างช่วย
không được.
帮助的无
โปรดแบบไม่เป็นภาระ
Tế độ chúng sinh theo cách không là gánh nặng.
度的 那 种没有 负 担的、不带负担的度化，
โปรดแบบไม่ต้องแบกกรรมไม่ต้องแบกเวรสรรพ
度的那种 不用
สัตว์
Không cần phải mang vác nghiệp, mang vác duyên của chúng sinh.
背 负 众生的 业力，
แต่ยิ่งไปเห็นใจมาก สงสาร มากนั่นแหละมันจะแบกรับ
Xót xa thật nhiều,
越多的话，那么就是 相
กรรมช่วยกันเลย
thì là mang
แทนที่จะล้างแต่มัน
互的 背负的
vác nghiệp của
ไปแบกช่วยกันมันไม่ได้
业障更多。
Ở đây là
他本 该
ล้าง
rửa đi liền, không cần phải mang vác mà.
是帮 助 的亲 情都没有清洗，但是却背负了他人的负担，
จะเหนื่อยทิ้งเฉย
就会 白白累嘛。
Rửa không
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยเข้มๆ
护
không cả không
หน่อย
就护 和 不护就护嘛，就
cả không cùng chung.
งั้นตัดสรู้ช่วยกันไป
浓郁一点，
เลย
Giác ngộ giúp nhau luôn.
这 样就是帮助的
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องตีความเยอะไม่ต้องให้ความหมาย
不用想的太多，不用去太多的含义，
เยอะไม่ต้อง
不用
ไหม้ไปเลย
就护吧，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
护和不护都护吧，
ทุกอย่าง ถ้าอย่างนี้มันจะเป็นการจบช่วยกันไปเรื่อยๆ
所有这样的话，它就是不断不断的帮助的结束，
สั้นๆหมดสั้นลูกสั้นหมดสั้น
短结束短，
สั้นหมดสั้น
短结束短，
สั้นก็ไม่เหลือ
短也不成，
สั้นหมดสั้น
短结束。
อย่าไปแค่ดูเฉยๆไม่เป็นประโยชน์
别光看没用，
ดูเฉยๆรู้เฉยๆนี่มันยังไม่ได้ตรัสรู้ช่วยกันเลย
光看光吃啊，你都没有帮助到你的
มันต้องระลึกไปด้วยเลย
你要同时的
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันพร้อมดูพร้อมรู้น่ะ
共不要和不要都不要，就在知的同时
ต้องนุสติเข้ามาด้วยดิ
你要同时的想起来，提念起来，
ดำริเข้ามาด้วย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยนึกขึ้นมาด้วย
同步的护和不护都去
พร้อมตัวดูตัวรู้เนี่ย
想起来，就在
อย่างเนี้ยมันจึงจะไป
知的见的同时，
จบช่วยตรัสรู้ช่วย
这样才有帮助的结束，帮助的到
ไม่ใช่ไปดูเฉยๆรู้เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย
光看没有用，即便它去不要，那没有什么用，
แค่วิญญาณทัศนาจรแค่ตัวดูตัวรู้ท่องเที่ยวทัศนาจร
光只是在那种游玩啊、观赏啊，
ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย
是没什么用。
ดำริไปด้วย
你要重复的体验，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไปเลยดำริไปด้วย
就这样护和不护都重复这样子的体验，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่าง
重复要和不要都不为要，就所有
ดำริไปด้วย ประโยคไหนก็ได้
你用一句话都行吧，
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลยดำริไปด้วยประโยคไหนก็ได้
不执都不执，要重复的体验
อย่างเนี้ยอย่างเงี้ยมัน
就是这样子，
คือโปรดเป็นการโปรด
它就是度化。
ถ้าไปดูเฉยๆรู้เฉยๆนี่ไม่ได้โปรดหรอกเขาเรียกวิญญาณทัศนาจรไง
你光啊，看啊是没有用，它就是灵魂上的
วิญญาณในตัวดูตัวรู้ทัศนาจรไงมันยังท่องเที่ยวอยู่
游玩，灵魂的这种出现，但是还是在旅游，
ไม่ใช่
这种
ดำริตามดีๆนะลูกนะ
好好的照着体验。
โอเค ดำริประโยคไหนขึ้นมามันก็มีกำลังขึ้นทันที
Cứ câu nào thì nó cũng có sức mạnh thôi,
มีกำลังในการ ตัดช่วยคลายช่วยหลุดช่วยมีกำลังเลย
nghĩ 来起来，它就会有帮助消 散解脱
Nó có sức mạnh.
แต่ถ้าดู
上
เฉยๆ รู้เฉยๆ
Nhưng nếu mà nhìn bình thường thấy thờ thì không có sức mạnh.
ไม่มีกำลัง ก็เฉยๆอย่างนั้นแหละ มันไม่ได้มี
Cứ thờ ơ như thế nó không có sức mạnh cái gì cả.
กำลัง อะไรเลย
什么力量？
ไม่ได้มีกำลังในการจะไปคลายช่วยหลุดช่วย
没 有帮助去 消
Giải tỏa
อะไรเลย
散 脱离
giúp giải thoát giúp nhau.
ต้องดำริ ขึ้น
Cần phải tác ý lên.
所 以要提起来，
เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวมันเหมือนกัน
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan
这都一 样
ไป
giống như nhau.
的，关和无关都无关。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่ไปด้วย
Không cả không cả không không giống như nhau.
กัน อย่างนี้มันเป็น กำลังที่มัน
Nếu mà như thế này nó là sức mạnh
ดับช่วยตัดช่วย
dập tắt vừa giúp chống quan được.
นะ มันดำริขึ้น เช่น กลัวฝนเหรอเช่น
你怕雨吗？
โอเค ถ้าไปกับหลวงพ่อไม่ต้องกลัวหรอก
如果跟着龙婆不会怕。
อากาศช่องว่างในอากาศธรรมชาติ
Không khí khoảng trống trong không trung,
เหมือนดำริไปเลยไหม้มันทั้งไหม้ ทั้งไม่ไหม้
không cả không cả không không đi cùng nhau.
ไปด้วยกัน
不同不中。